นี่บ่าวแอก็มาซื้อปลา มันเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้อง ปลางามเลยเนาะ ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเมิดสุผู้สุคนเข้าสู่ ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กามื้อนี้บ่าวแอก็ ไอ้สิเดินทางไปซื้อ ไอ้สังกะสีให้เอื้อยแขกเพิ่นแล้วก็ปลาแล้วก็หัวอาหารปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กามื้อนี้บ่าวแอก็ทางแม่พี่ลมเพิ่นก็บอกให้ซื้อข้าวไปนำแต่ว่า บ่าวแอก็อยู่เรือนผู้เดียวเนาะคือทาง ครอบครัวแม่ไปไปนาหมดแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็บ่มีเงิน <laughs> ไอ้ ไปซื้อข้าวให้เพิ่นเนาะก็แม่พี่ลมเพิ่นให้บ่าวแอไอ้ออกเงินซื้อข้าวก่อนเนาะแต่ว่าทางครอบครัวบ่าวแอก็ไปนาหมดแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็สิได้แต่ซื้อแต่หัวอาหารแล้วก็ปลาแล้วก็ สังกะสีเนาะไปให้เพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่าวแอสิเข้าไปซื้อปลาก่อนพ่อพี่น้องเนาะแล้วก็ซื้อหัวอาหารเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าวแอสิเข้าไปซื้อปลาก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวแอก็มาซื้อปลา มันเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้อง ปลางามเลยเนาะ อันนี้เขาเอิ้นปลาในเนาะพี่น้องเนาะหลายหลายเนาะ ปลาในมันมักเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ ก็เดี๋ยวบ่าวแอไปจ่ายเงินกันเนาะเดี๋ยวสิไปมอบให้เอื้อยแขกพ่อพี่น้องเอ้ย แม่ก็มาซื้อปลาให้เอื้อยแขกเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นอยากเลี้ยงปลาเนาะ เดี๋ยวไปพ้อเพิ่นอยู่เฮือนเด้อบ่าวแอก็ได้มาฮอดเฮือน ทางเอื้อยแขกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เอื้อยแขกบ่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นไป หาเห็ดเนาะ อยู่แต่ทั้งผัวและก็ลูกเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะมันก็ฝนสิตกแล้วบ่บ่แอก็สิได้ เดินทางกลับก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งหนองปลาเพิ่นเนาะบ่อปลาเพิ่นก็สิได้เปลี่ยนใหม่เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ให้เพิ่น หาหลักมา ใส่เนาะเพราะว่า เพิ่นขุดกว้างกว้างกว้างกว่าผ้ายางนะผ้ายางเพราะว่ามันสองเมตรความกว้างมันพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่แอซื้อมาให้เพิ่นนะห้าเมตรเนาะ แต่ก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแผนนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเปลี่ยนเป็นไม้เป็นหยังหรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดรั้วกั้นบ่กันไอ้ลูกเพิ่นตกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เรื่องมักถั่วก็ยังบ่ทันได้อั่นลงบ่อ้าย ยังเนาะ
ว่ามื้อแลงสิลง
แมลงสิลงเนาะเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนแปลงใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาเบิ่งเอ้ย นี่ก็เพิ่นก็ นำข้าวใส่เนาะพี่น้องเนาะปลูกข้าวทั้งมักสาลี ทั้งผักสารพัด มัก อันนั้นเนาะพวกไอ้ผักแป้นแล้วก็ผักบัวพี่น้องเอ้ย มักแตงก็กำลัง กำลังเป็นมากเนาะ อืม ไปแขกเพิ่นไปหาเฮ็ดพ่อพี่น้องไอ้มื้อนี้ เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ โอ้หมกเพชรโซนหมกเพชรนี่นะพ่อพี่น้องเอ้ยยาวคักเลย งาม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  คนขยันนะอยู่ใส่ก็บ่อดดอกพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ดุมั่นเนาะ แต่เสียดายแต่เพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ก็ได้ซื้อปลา มาให้เพิ่นเลี้ยงแล้วก็ ซื้อสังกะสีมาเปลี่ยนแผ่นลบใหม่พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ลงข้าวลงน้ำมักสลี ข้าวเนาะถ้าขึ้นนี่ก็งามคือสิงามคักพ่อพี่น้องเอ้ย ครับ
มาก็ใส่ปุ๋ยหว่านนี่
ใส่ปุ๋ยหว่านนี่เนาะที่ว่าปุ๋ยบ่แอซื้อมาให้เนาะ
แม่น
ทางพุ่นเพิ่นก็ สิลงของปลูกใหม่คือกันน้อยๆเนาะ สิลงของปลูกใหม่เพิ่นก็ถอนพวกมะเขือ
ง่าย
คือใหญ่มันก็เหี่ยวแล้วนี่เนาะ เพิ่นย้ายมาปลูกตามมันนี่เนาะ
มันทันติด
อืม มันก็เหี่ยวแล้วมันเป็นมากแล้วเพิ่นย้าย
เลยง่ายเอาสิลงบักทั่ว
เออมันเป็นมากเพิ่นย้ายมันเนาะ
เออ
เหี่ยวแล้วบัดนี้
ง่ายลงบักทั่ว
ฝนมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้สวนที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดมักถั่วพ่อพี่น้องเอ้ย สวน ที่บ่แอซื้อมักถั่วมาให้เพิ่นสองป่องเนาะ โพ้นอยู่ข้างๆนี่แหละเนาะ ข้างๆผ้าสีขาวเอ้ยผ้าสีเขียวเนี่ยพ่อน้อง ก็ เสียดายนะพ่อพี่น้องมันกล้องสั่นกล้องหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเนาะ ถ้ากล้องสั่นกล้องหยังก็ได้ ก็บริเวณนี้แหละเพิ่นสิลงมักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ ลงมักถั่ว เพิ่นก็เอาสังกะสีเก่าที่ว่าเพิ่นให้นะ ชาวบ้านชาวเมืองให้เนาะก็ สิมาเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังอ้อมไว้เนาะเพิ่นสิปลูกมักถั่วพี่น้องเอ้ย ปลูกมักถั่วก็ แบบ ถ้ามันขึ้นหรือว่ามันงามหรือว่ามันเป็นหมากออกผลนี่ก็ คือแบบ เปลี่ยนชีวิตของเอื้อยเพิ่นนำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้แบบ ทำมาค้าขายพ่อพี่น้องเอ้ยมักถั่วมันหยังก็เนาะเพราะก็ดีกว่าเราก็ไปแบมือขอ เพิ่นด้วยมือเปล่าเนาะหรือว่าถ้ามีของ ไปแลกไปขายก็ก็ยังดีกว่าพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เอื้อยเพิ่นก็ตั้งมกตั้งใจเฮ็ดเนาะแต่ว่า เพิ่นก็ยังบ่มีทุนพอปานใดเนาะแต่ก็ทั้ง มีทางแม่พี่ลมเพิ่นก็ช่วยมักถั่วมักหยังเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยมักถั่วแล้วก็ ปุ๋ยพ่อพี่น้องเนาะบ่แอซื้อปุ๋ยมาแล้วก็ เลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเลี้ยงปลาแล้วก็ซื้อบ่แอก็ได้ซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นก่อนเนาะ มื้อนี้ก็เต็มที่แต่ เอื้อยเพิ่นบ่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหาเฮ็ดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ผัวเพิ่นอยู่บ้าน เอาสบายดีก่อนในพ่อเนาะสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดี สบายดี
มื้อนี้อยู่กับลูกเนาะ
เอออยู่กับลูก
อยู่กับลูกพ่อเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งมาได้เนาะก็เลยว่า
เออพ่อบ่ค่อยเก่งปานใดเลยเว้า
รอ
แบบอยากอายแหน่ก็แม่นนะ
อยากอาย
เอออยากอายแหน่ก็แม่น
<laughs>
ก็บ่เคยเว้าใส่กล้องจักเทื่อ
เออโอเคโอเคเนาะฝนก็สิตกบ่แม่ปกแป๊กปกแป๊กแป๊กมาละก่อนเมฆบักดำกับบักใหญ่เนาะ
อืม เออ เออ
ก็มื้อนี้บ่แอก็ได้ถือโอกาสซื้อปลากับสังกะสีมาให้เนาะว่าแล้วก็หัวอาหารไว้น้องเอ้ย บ่แอก็ซื้อมาให้เพิ่นลองก่อนสี่ถุงเนาะ แล้วก็ซื้อตะปูมาให้นำแล้วก็มีหัวอาหารเนาะให้น้องเนาะหัวอาหาร หัวอาหารปลาเนาะ เพราะว่าบ่แอก็ เหลือเงินอยู่ไอ้สองแสนเนาะสองแสนก็ไปซื้ออันนี้ ไปน้องเอ้ยซุมื้อนี้ก็ของแพงแพงสังกะสีก็แพงแพง ก็สิให้เอื้อยเพิ่นก็ทดลองเลี้ยงไปก่อนไว้น้องเอ้ยก็มีแบบ ปลาในแล้วก็ ปลาขาวมันแล้วก็ปลาอันนั้นเนาะให้น้องเนาะเขาเขาเอิ้นปลาหยังก็ดอกของ
เนี่ยเขาจะเล็ด
ปลาเค็ดแลบเนาะพวกไอ้สีดำแล้วก็ปลาอันนี้ปลาในเนาะที่ว่าทอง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 นะ
แม่น
อืม
อันนี้ปลาขาวมัน
ปลาขาวมันเนาะ
มีปลากระแลบ
อืม แต่ก็หัวอาหารนี่ก็สิบ่เปลืองปานใดเพราะว่ามันยังยังน้อยอยู่เนาะถ้ามันใหญ่ฮะ
แม่น มันยังน้อยมันเปลืองบ่ได้ดอก
สิเปลือง ก็เป็นเมื่อย ไปแขกเพิ่นเข้ามาเนาะเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็เข้ามาเบิ่งบ่อใหม่เนาะก็บ่อก็สิเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะ
อ่า เปลี่ยนแปลงใหม่หมด
อ่าแล้วก็พออันหรือว่าสิเฮ็ดบัดนี้ก็ได้แต่ว่าขอเอาหัวมาอ้อมเนาะยันกันลูกเจ้าตกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
หรือว่าพ่อก็ได้ แต่ว่า มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะเมียให้เอาลูกบ่
เออเพิ่นสิไปหาเห็ด
ไปหาเฮ็ดเด้
อืมเพิ่นไปหาเห็ดมันห่าว
เอ
เห็ดออกเด้
อเฮ็ดเฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังบ่
เออเห็ดละโงกเห็ดเผิ่งพอได้กิน
อืม คนคนคนได้บ่แถวนี้ก็ได้
เออได้อยู่ได้
เออ เอาโอเคซะมื้อนี้ค่อยกลับก่อนเนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อสบายดีสบายดีสบายดี
อ่าสบายดีสบายดี สบายดี
รอเอื้อย แขกเพิ่นมาแล้วก็รอไอ้มื้อเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะสิเข้ามาเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ให้เพิ่นไอ้ทดลองไปก่อนเนาะทดลองเลี้ยงไปก่อนว่าสิผ่านบ่
ทดลองเลี้ยงมันก่อนมันสิได้ผลบ่หรือบ่ได้ผลน่ะนะ
แม่น อืมผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่าถ้าถ้าว่าเลี้ยงผ่านก็เพิ่นสิเอาปอกไอ้ที่ว่าเราใช้เฮ็ด ส้วมเนาะแล้วเขาก็สิมาเทพื้นแล้วก็เลี้ยงปลาดุกบัดนี้เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานิลมาเอาเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่นบอกเนาะ
อืมอืม
เอ้ามื้อนี้ก็ค่อยก็สิได้เดินทางกลับก่อนนะอ้ายเด้
โชคดีโชคดีสบายดีสบายดี
อ โชคดีโชคดีสบายด
สบายีดี
โดยโดย